สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องเกษตรอินทรีย์ พาท่านผู้ชมมาทำให้มะละกอหน้าแล้งมีลูกมีผลติดดกเหมือนเดิมนะครับเราต้องทำสูตรนี้ก่อนนะครับเพราะหน้าแล้งเป็นหน้าที่ไม่ชุ่มชื้นนะครับเราต้องพรวนดินถางหญ้าดายหญ้าออกนะครับแล้วก็ ห่มดินให้เขาด้วยนะครับถ้าใครมีมะละกอนะครับที่เราปลูกไว้รับประทานเราก็ดายหญ้าออกให้เกลี้ยงก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ใช้วิธีพรวนดินนะครับพรวนดินนะครับ รอบๆนะครับถ้าหญ้าออกเสร็จก็พรวนดินนะครับ การพรวนดินนะครับทำให้ต้นมะละกอนะครับชอนไชรากไปได้ง่ายนะครับดินก็เป็นลักษณะที่ขุดง่ายเพราะว่าเรา เป็นดินที่เราปรับปรุงได้ดีพอสมควรท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับถ้าเราปรับปรุงดินที่ดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับการพรวนการ ทำให้ดินร่วนซุยขึ้นมาอีกนะครับจะช่วยให้มะละกอนะครับติดลูกติดผลได้ง่ายนะครับ นี่คือวิธีทำช่วงหน้าแล้งนะครับเขาจะหน้าหนาวเป็นหน้าที่แห้งนะครับเป็นหน้าที่แห้งแล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมแบบนี้เลยนะครับมะละกอเราถึงจะติดลูกได้ดีตลอดหน้าแล้งนะครับพอเสร็จเราก็ห่มดินนะครับก่อนอื่นเราก็ฉีดพ่นน้ำก่อนเลยก็ได้นะครับเราค่อย เอาฟางแห้งนะครับหรือใบไม้แห้งนะครับมากลบนะครับ นี่คือวิธีทำให้มะละกอนะครับชุ่มชื้นและก็ติดลูกดีนะครับนี่คือวิธีทำแบบง่ายเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำนะครับให้ชุ่มชื้นก่อนนะครับเพื่อเราจะได้มองเห็นก็ดีนะครับนี่คือการปลูกไว้รับประทานเองท่านผู้ชมเราก็ทำแบบง่ายเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากวิธีการ การปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับก็ปลอดภัยจาก สารเคมีต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านก็ทำได้นะครับเราทำได้นะครับท่านก็ต้องทำได้นะครับนี่คือวิธี พรวนดินนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมมาทำนะครับสูตรให้มะละกอติดลูกหน้าแล้งได้นะครับแล้วก็ห่มดินใช้ฟางแห้งใบไม้นะครับปกคลุมลงไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ได้มะละกอสวยงามแบบนี้เลยวันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ